สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ด้วยครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปหลายวันครับผมไม่ได้มาอัดคลิปวิเคราะห์มาฝากก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องหน้าช่องด้วยแล้วกันครับ ส่วนพี่น้องในชมรมของพวกเราก็ต้องบอกว่ามีเรื่องสนุกให้ได้ลุ้นกันตลอดในหมู่บ้านในแอปเขียวของพวกเราครับ โดยเฉพาะ สอง วันที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าสดชื่นเต็มระบบครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดอัลบั้มสามอัลบั้มสี่ครับมาครบมาเต็มครับยินดีกับพี่น้องในบ้านเขียวด้วยแล้วกันครับ อย่างที่บอกไว้ทุกคลิปทุกช่องทางครับ ถ้าใครที่วันไหนที่ไม่ว่างมาอัดคลิปวิเคราะห์มาฝากกันครับก็แนวทางในหมู่บ้านของพวกเราครับผมจัดคัดสรรวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มทุกวันสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าสามารถจิ้มดูได้ในใต้คอมเมนต์ครับผมวันนี้โปรแกรมฟุตบอลก็จะอยู่ในช่วงของพักเบรกทีมชาติครับแต่ถ้าว่าหนึ่งคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันวันนี้ครับลีกวันอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างเล็กแฮมครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ก็ต้องบอกว่าเล็กแฮมในช่วงหลังๆผลงานอาจจะลุ่มๆดอนๆครับแต่ทว่าผลงานในบ้านของพวกเขาก็ยังคงไว้ใจได้ครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะปลดล็อกเกมนอกบ้านสวยๆครับบุกไปชนะวีคอมวันเดอร์เลอร์มาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถือว่าเรียกความมั่นใจกลับมาได้พอสมควรครับสำหรับเจ้าบ้านของเล็กแฮมและวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยยังคงลุ้นพื้นที่เลื่อนชั้นขึ้นสู่แชมเปี้ยนชิพครับสำหรับเล็กแฮมวันนี้ถ้าพวกเขาเก็บสามแต้มได้พวกเขาจะขยับขึ้นไปอันดับที่สองทันทีครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ผลงานของพวกเขาครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าดีวันดีคืนครับวันไหนดีก็ดีชิบหายวันไหนไม่เอาอะไรก็ไม่เอาอะไรเลยครับโดยเฉพาะเกมนอกบ้านของพวกเขาสี่นัดล่าสุดครับเก็บชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับวันนี้บุกมาเยือนเล็กแฮมในบ้านที่ต้องการสามแต้มอย่างสิ้นเชิงครับวันนี้ไม่ต้องมองอะไรกันมากถ้าจะมองหาผู้ชนะภายในเก้าสิบนาทีครับวันนี้ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเล็กแฮมก็แล้วกันครับนี่คือหนึ่งคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันวันนี้ส่วนใครที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมครับหรือรายละเอียดคู่อื่นสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ในไลฟ์สดตอนสี่โมงเย็นครับผมวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ